TamroiPhrabuddhabat ทางภาคเหนือครั้งที่หนึ่ง และเป็นแผ่นที่สอง ที่ได้เดินทางสู่จังหวัดลำปาง-ลำพูนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยา ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตอนนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กัน
เออหลังจากกราบไหว้รอยพระบาททุ่งยาวแล้วเราก็เดินเข้ามาในตัวเมืองแม่แจ่มอีก แล้วก็มาทิศตะวันตกที่ยังขาดอยู่ทิศเดียวเขาเรียกว่า พระธาตุดอยกู่นะ ซึ่งไม่มีใครบูรณะ ปฏิสังขรณ์มันของเดิมหลังจากนั้นเราก็มา กลับมาพักค้างคืน นะ ที่วัดขแมดอีก เพราะว่าเรายังไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ก็เลยมานอนให้เล็กเขานวดกับท้องนวดกัน ในวัดขแมด เป็นคืนที่สองนะที่เรามาพักวัดที่นี่แห่งนี้ อยู่ในเขตตัวอำเภอจอมทอง ก็เป็น วันนี้ก็เป็นที่เป็นยี่สิบแปดแห่งละ เป็นจุดที่ยี่สิบแปด ที่เราได้ไปมาเนี่ย วันที่สามแล้ว นี่ก็ตอนเช้าก็มายืนดูคุณอาทิตย์ บุ๋มกันได้ช่วยหุงข้าวกันมีซองยืนอยู่ด้วยหุงข้าวต้มกัน เตรียมที่จะเอาข้าวไปฉันในรถกัน เพราะว่าวันสว่างช้าในหน้าหนาวเนี่ยกว่าจะสว่างก็หกโมงครึ่งไปแล้ว ทำให้เราเสียเวลาในการเดินทาง ก็เลยเปลี่ยนแผน อบอกให้พวกนี้เนี่ย ถึงไม่ต้องสว่างก็กินข้าวไปก่อนล่วงหน้าเลยเดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยค่อยกินทีหลัง เอาข้าวใส่ปิ่นโตไว้ แล้วก็เอาไปฉันในรถ เมื่อสว่างแล้วให้พวกนี้กินข้าวไปก่อนล่วงหน้าเลย ตอนนี้ ตีหน้ามันก็มาสมทบ ตามมาสมทบอีก หลังจากนำคณะบายศรีโยมน้อยไปส่งที่เชียงราย เพื่อที่จะเดินทางไปสมทบที่งานพระธาตุดอยตุงพระธาตุจามกุติกัน ระหว่างนี้เราก็แวะมาสำรวจรอยพระบาทแล้วก็พระบรมธาตุกันก่อน สำหรับสถานที่นี้นี่ อาจจะบรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีสักนิดเพราะว่า จะมีเลี้ยงฟาร์มหมูอยู่ใกล้ๆตอนนี้เรามาที่วัด ดอยพระเกิดนะ ในตอนเช้า เราย้อนกลับขึ้นมาอีก เพราะว่า เมื่อวานนี่เราไปที่พระดาษพระบาทดอนกลางเราผ่านมาที่ วัดดอยพระเกิดเหมือนกัน และขั้นมาทราบความประวัติความเป็นมาว่าเป็นที่พระเจ้าเคย มา ทรมานยักษ์ ที่แห่งนี้ ก็เลยแวะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง มาทำพิธีบวงสรวงห่มผ้ากัน ตอนนี้ก็ เดินขึ้นบันไดเล็กน้อยในตอนเช้าก็เหวี่ยงแขนออกกำลังกายไปในตัวเสร็จ เพราะว่าพระนี่ก็ยังไม่ออกมาจากกุฏิเลย เรามาถึงตอนเช้ามืด ก็ยังไม่ได้ฉันเช้าเลยอาตมายังไม่ได้ฉันเช้ายังมีเวลาอยู่ ก็กะจะจะไหว้บูชาท่านกัน นี่ก็มีต้นโพอยู่ตรงกลางมีพระอุโบสถสวยงามมาก เราจะเห็นว่าพระตอนนี้เป็นสายปฏิบัติ ท่านก็มา สร้างไว้ไว้สวยงามทีเดียว นี่จะเป็นวิหารพระวิหารได้ทำโดยไม้สักลงรักปิดทอง แล้วก็มีองค์พระเจดีย์ อยู่ด้านหลัง พระวิหาร สำหรับในพระวิหาร ด้านหน้าองค์พระเจดีย์นี้เราจะเห็นรูปของพระสงฆ์องค์หนึ่ง ซึ่งถ่ายรูปเอาไว้ ท่าน แล้วก็เขาเขียนเอาไว้ว่าท่านนั่ง สมาธิแล้วก็มรณภาพไปชื่อพระครูยานโสภิต จำพรรษาที่เก้าอยู่ที่นี่แล้วก็มรณภาพในอิริยาบถนั่ง ในตอน อาตมาได้เดินขึ้นมาในตอนนี้ก็เลยบอกให้พวกที่อยู่ในรถได้ขับรถอ้อมขึ้นมาตามถนน นำใบสีและผ้าขึ้นมาห่ม เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาเราก็ไม่รู้ว่ามีพระเจดีย์อยู่บนนี้ พอมาเช้ามืดมองอะไรไม่ค่อยเห็น เมื่อรู้ว่ามีพระเจดีย์อยู่บนนี้ก็เลยให้รถขับ อ้อมถนนขึ้นมา นำสิ่งของต่างๆมาบูชากัน นี่เป็นทางถนนทางเดิน นี่หลังจากเราห่มผ้าแล้วก็จะเห็นทำให้พระเจดีย์เหลือง สวยงามขึ้น เป็นการบูชาเหมือนกับพระมหากัสสปะ ที่ท่านได้บรรลุคุณธรรมก็เคย เอาผ้ามาห่มพระเจดีย์มาก่อน พวกเราก็จะพวกเราก็ดำเนินรอยตามท่านเช่นเดียวกัน เพื่อหวังผลคือการบรรลุ เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันนี้ นี่ภายในพระอุโบสถ ก็มีความสวยสดงดงามมาก ภายใน พระอุโบสถนั้นก็มีพระประธานประดิษฐานอยู่ ซึ่งปีพุทธลักษณะเป็นทรงลักษณะเชียงแสน นี่เราก็ปรับหน้ากล้องให้แจ่มขึ้นจะเห็นมีพระ อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาประดิษฐานอยู่ด้วยทั้งสองข้าง เป็นพระพุทธรูปกระไหลทองนะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าทรงเสด็จ มันก็ยักษ์
ครับเมื่อวานเจ้าอาวาสวัดแม่กลางก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าท่านมายักอยู่ตรงนี้แหละ
ยักษ์ยักษ์มากินคน
อ่ามายังอยู่ตรงนี้ว่างั้นนะแต่ว่าหาตำนานหาอะไรท่านไม่มีก็เลย วันนี้ผมเลยย้อนกลับไป <laughs> เลยได้สมหวังทุกอย่าง ขอโมทนาความดีทุกอย่างที่ทำนะครับ ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีนะครับ
ขอให้อยู่ดีมีสุขพร้อมกันนั้นก็ขอให้กลับ
<laughs> ครับ ก็จะไป
ด้วยสวัสดิภาพนะครับ
ครับครับ โอ้เข้าทางแม่กลาง
เขาทำแม่กลาง
ตอนนี้เราก็กลับมาที่วัดพระธาตุดอยพระเจ้าซึ่งอยู่ ระหว่างทางที่ไปดอยอินทนนท์ ตอนนี้เนี่ยความจริงเมื่อวานนี้เราผ่านเส้นนี้ทั้งนั้นนะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาเก็บให้หมดอีก เดิมชื่อว่าพระธาตุดอยกะโหลกนะในตำนาน นี่เป็นพระทางอีสานมาสร้างเอาไว้รูปทรงอาจจะดูออกเหมือนกับพระธาตุพนมอย่างนั้นนะ ก็เป็นที่ประดิษฐานเส้นพระเกศาธาตุ เหมือนกัน ตอนนี้พวกเราก็ไม่สามารถจะขึ้นจะไปห่มพระเจดีย์ได้ ก็เลย นำบายศรี มาบูชา อย่างเดียว สำหรับบายศรีนี่แล้วก็ มีกรรมวิธีสมัยใหม่ ก็ทำให้ใบตองคงอยู่ได้นานหลายวัน วันนี้ถือว่าเป็นวัน อังคารที่สิบสองมกราคมแล้ว เป็นสถานที่จุดที่สามสิบละลำดับที่สามสิบ เราเดินทางมาวัดพระธาตุ ดอยกะโหลกหรือดอยพระเจ้าเนี่ยก็เป็นภูเขาสูงเหมือนกัน ซึ่งเราใช้รถวิ่งขึ้นมาเพราะว่าเขามีถนนพอที่จะวิ่งขึ้นมาได้
เออสำหรับ วัดดอยพระเกิดเมื่อกี้เราได้ถวายปัจจัยเจ้าวาดร่วมบูรณะทุกอย่าง เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทไปด้วยเมื่อกี้นี้
จริงวัดพระธาตุอย่างนี้เราตอนที่ไปพระธาตุดอย พระบาทดอยกลางดอนกลางเมื่อวานนี้ก็ ขับรถผ่านกันมาก็เห็นพระธาตุอยู่บนเขาสูงนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสแวะวันนี้ก็เลยแวะหลังจากนั้นเราก็มาที่ พระพุทธไสยญาติพระธาตุดอยแท่นหลังจากทำบุญที่นั่นห้าร้อยบาทแล้วก็มาที่ เขาเรียกว่าพระธาตุผาแท่นดอนดอยผาแท่น เดิมตามประวัติว่าเป็นที่ประทับนั่งของพระพุทธเจ้า นะ ท่านมานั่งที่นี่แล้วก็ก่อนจะไป นำผ้าจีวรไปซัก ซัก ที่ริมแม่น้ำปิง แล้วก็นำผ้าไปตาก ที่วัดพระบาทตากผ้าประทับแล้วก็ประทับรอยพระบาทไว้ที่นั่น แล้วก็ไปทรงบรรทมที่วัดพระนอนม่อนช้างนะ นี่มันจะเกี่ยวข้องกันหลายแห่งที่กล่าวมานี่นะ แต่สถานที่นี้ก็เป็นที่เกี่ยวข้องกันอยู่อยู่ในเขตอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน เป็นผาแท่น เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านแถวนี้เหมือนกันซึ่งพวกเราเองก็ไม่ค่อยรู้กัน ต้องอาศัยสืบสาว เรื่องราวจากตำนานถึงจะได้สืบหามาได้ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเนิน เนินเขาซึ่งมีก้อนหิน แล้วก็มี มีดินเริ่ม กองลงมาข้างล่างแล้วน้ำมาเซาะ
เออสำหรับ ที่พระเจ้าเสด็จต่อไปซัก
นี่เราย้อนกลับมาที่อำเภอบ้านโฮ่ง
ที่เป็นซักจีวรนั้น
จะเห็นว่าการสำรวจ รอยพระบาทอย่างนี้ต้องวิ่งวนกลับไปวกมา
ตอนตอนแรกก็หาไม่เจอแต่ตอนหลังก็ไปเจอเขาเรียกว่าวังซักครัว
กว่าจะหาได้เจอแต่ละแห่ง
แล้วก็ไปตากผ้าที่วัดพระบาทตากผ้าที่ป่าซาง
ก็ต้องใช้ความอดทน ความภาคเพียรพอสมควร จึงจะนำมาถึงความสำเร็จก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญบารมี ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ชมภาพบันทึก การเดินทางไปนี้ ถึงแม้ไม่ได้ร่วมเดินทางไปด้วยก็ขอให้ตั้งจิตโมทนาร่วมกัน ในบุญกุศลทุกอย่าง ที่ได้บรรยายมาแล้วนั้น หลังจากกราบไหว้บูชากันแล้วก็มายืนถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก เป็นอนุสรณ์กันว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้ ร่วมเดินทางมา ตามรอยพระบาทแห่งนี้ ซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้ว ตอนนี้ก็เดินทางมาที่วัดพุทธนิมิตร เพื่อตามหา พระพุทธบาทห้วยอีลิงนะ แต่ว่าเมื่อมาถึงแล้วปรากฏว่าพระบาทอยู่อีกแห่งหนึ่ง ก็เลยจำเป็นจะต้องให้พระที่นี่ท่านนำไป ปรากฏว่าวัดที่นี่เดิมเนี่ยอยู่ที่พระบาทห้วยอีลิงที่เราจะไปเนี่ยย้ายลงมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะเพราะว่าอยู่บนภูเขาก็ไม่สะดวกเลยต้องย้ายวัดมาอยู่ด้านนี้ เราจะเห็นว่าท่านสร้างวัดเอาไว้ก็สวยงามนับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มาก็เป็นเวลาเกือบ ห้าหกสิบ ปีแล้วเนี่ยดำรงเจ้าอาวาสมาหลายองค์แล้วแต่วันนี้เรามาไม่เจอท่านเจ้าอาวาส แต่พระที่นี่ท่านก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ก็ตกลงกับท่าน ถามท่านว่าพระบาทอยู่ที่ไหนท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำไปให้นำทางไป รอยท่านไปห่มจีวรอะไรเรียบร้อยแล้วก็ชวนท่านขึ้นรถไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาส่งท่านอีก ตอนนี้รถก็เดินก็ขึ้นมาอีกนะ ซึ่งเป็นอ่า เป็นยอดเขา ก็ไม่สูงนักรถขึ้นมาได้ เป็นวัดล้าง เดิม วัดพุทธมินิตอยู่บนพระบาทเนี่ยอยู่บนเขานี่แหละ แล้วก็คงจะกันดารเนื่องจากน้ำไม่ค่อยมี แห้งแล้งก็เลยทิ้งเอาไว้เหลือแต่วิหารครอบรอยพระบาท พวกเราก็นำรถมาจอดเอาไว้วันนี้ใบไม้ร่วงหล่นเต็มไปหมด จะเห็นว่ากำแพงโดยรอบมันก็ เริ่มเก่า ร่วงหล่นลงมาแล้วก้อนหินก้อนอิฐ แต่วิหารก็ยังมีลวดลายหน้าบันเป็นธรรมจักรอยู่ มีพญานาคทั้งคู่ ต้นไม้ก็หลายรอบอยู่ ก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวอำเภอจอมทองเหมือนกัน ที่แห่งนี้ นี่เราก็ย้อนไปย้อนมานะ <coughs> มาบ้านโฮ่งมาจอมทอง <coughs> ยังวนเวียนอยู่ในแถวนี้อยู่เนี่ย เพราะว่า สถานที่นี่มันอยู่เหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้นนะ นี่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในการสร้างพระวิหารหลังนี้ เราก็ไม่นึกถึงเลยว่า จอมทองเนี่ยมีรอยพระบาทตั้งสองแห่งแล้วเนี่ยที่มาเนี่ย พระบาทดอนกลางและนี่พระบาทห้วยอีลิง ที่ภายในพระวิหารครอบรอยพระบาทพวกเราก็ช่วยกันขนของกันเข้ามา ก่อนอื่นก็ต้องทำความสะอาดที่เราเตรียมไม้กวาดเตรียม ที่โกยเอาไว้พร้อม เราบูชาพระพุทธเจ้าเหมือนกับได้ ได้ทำความสะอาดได้ อุปถากบำรุงท่านเอาอานิสงส์เหมือนกับพระอานนท์นั่นแหละ ถือว่าพวกเรานี่สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เป็นกำลัง ที่จะได้นำมาซึ่งในการตัดกิเลสละกิเลสให้พ้นทุกข์ไปในชาตินี้อาศัยบารมีของฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่เราได้มาสร้างบุญบารมีเป็นการเพิ่มพูน นี่เราก็เหมือนกับได้ทำแทนพระอานนท์อย่างนั้นแหละมาปัดกวาดล้างเท้าล้างพระบาทของท่านโดยความเคารพ เหมือนกับพระพุทธเจ้าเป็นรอยพระบาทเป็นพระบาทของจริงของท่านเรามีความเคารพอย่างนั้น ไม่ใช่ได้มากราบหินมากราบปูน มากราบอะไรเราจิตของเราเนี่ยเป็นการกราบเหมือนกับได้กราบพระองค์จริงของท่านอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นการมาบูชาสักการะของเราถือว่าทำด้วยความเคารพ สำหรับรอยพระบาทแห่งนี้เนี่ยเดิมก็คงจะเป็นพระบาทจริง แต่ว่ามีการสร้างวิหารครอบ ก็เลยมีการตกแต่งพระบาทบ้างพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นที่เคารพกราบไหว้ว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ของชาวบ้านแถวนี้ ซึ่งเมื่อถึงปีหนึ่งก็ ประเพณีงานสรงน้ำ ต่างคนต่างก็ชักชวนกันมา บูชาสักการะมาทำพิธีสรงน้ำกันเป็นประเพณี สืบๆกันมานานแล้ว สำหรับพวกเราเป็นคนถิ่นอื่นบ้างเมืองบ้านเมืองอื่น เราก็ไม่ค่อยรู้ว่า แต่ละบ้านแต่ละเมืองนั้นมีอะไรเป็นที่สำคัญเป็นที่เคารพเขาบ้าง นี่ถ้าเราไม่อาศัยตามตำนาน หรือว่าตามรอยพระบาทนี่เราก็ไม่รู้เลยเนี่ยมันมีความสำคัญเรานึกว่า รอยพระบาทมีอยู่เฉพาะที่สระบุรีแห่งเดียวเท่านั้น ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจอย่างนั้น แต่เวลานี้เนี่ยอาตมาเอง ชาตินี้ได้มีโอกาสกราบรอยพระบาทเนี่ยนับเป็นร้อยแล้วไม่ใช่แค่หนึ่งสองสามแค่นั้น นับไม่ถ้วนเลย นับเป็นสิบหรือจะถึงร้อยแล้วยังยังไม่ได้รวบรวมสถิติเลย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่ได้ไปกราบพระบาทสี่รอยเป็นต้นมานี่ได้นำญาติโยมไปกราบและตัวเองก็ไป ไปเองบ้างแล้วก็พาคณะ เป็นกลุ่มเล็กๆบ้างหรือว่านำกลุ่มใหญ่ไปบ้างนี่ มากมายหลายสิบพระบาทแล้ว
เอามาร่วมทำบุญกัน อ่าสร้างพระเจดีย์นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูพระเจดีย์
สำหรับพระบาทที่นี่เนี่ยเป็นพระบาทเบื้องขวากว้าง หกสิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร มีความลึก ห้า เซนติเมตร หันพระบาทไปทางทิศตะวันออก ในขณะที่กำลังบูชา ก็เลยรวบรวมเงิน กันเพื่อที่ถวายพระองค์นี้เนี่ยที่ท่านนำมา ไว้บูรณะวัดพระพุทธนิมิตรเป็นการ สร้างกำแพงและก็สร้างพระเจดีย์ ซึ่งที่วัดกำลังสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ หนึ่งพัน บาท พอดีนะ พลาดพอดี หลังจากทำบุญรับพรกันแล้วเราก็มาถ่ายรูปที่หน้าพระบาทเป็นที่ระลึก ที่นี่เขาทำดีเขามีการกั้นกระจกเอาไว้ ครอบรอยพระบาทสามารถมองเห็นได้แล้วก็ปิดกั้นไว้ไม่ให้ฝุ่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จุดประทัด เป็นการบอกกล่าวเทพเจ้าทั้งหลายให้เป็นสักขีพยาน โมทนาความดีพวกเราลูกหลานหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน เดินทางกราบรอยพระบาทมาทั่วทุกภาคของประเทศ ถือว่าเป็นผู้ที่ทำลายสถิติ ที่กราบพระบรมธาตุและก็พระบาทมากที่สุดในประเทศหรือในโลกก็ว่าได้ หลังจากไปส่งพระที่วัดพุทธนิมิตรแล้วเราก็เดินทาง จากจอมทองขึ้นมา ผ่านวัดพระธาตุดอยน้อยนะ ซึ่งตามประวัติ ก็เป็นสถานที่พระแม่เจ้าจามเทวีในขณะ เสด็จล่องเรือมาจากละโวเพื่อที่จะไปไปครองเมืองหริภุญชัยหรือลำพูน ท่านก็ได้แวะ ขึ้นมาสร้างพระธาตุแห่งนี้ซึ่งในอดีตก็ครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็ได้เคย มาบูรณะ วัดพระธาตุแห่งนี้ เอ่อขออภัยด้วยเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปปั้นของครูบาพรหมจักรนะต้องขออภัยด้วย เป็นรูปปั้นของครูบาพรหมจักร เอ่อที่นี่นี่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยตามประวัติไม่ได้มาบูรณะนะขออภัยด้วย เจ้าวาดองค์นี้นี่ก็ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อน หลวงพ่อเคยเดินทางมาที่นี่เหมือนกัน ซึ่งน้องสาวของอาตมาเองก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองก็เคยมากับหลวงพ่อที่นี่ อาตมาเองก็รอเวลามานานหลายปีเหมือนกัน ในคราวที่แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อมากราบพระธาตุจอมทอง คณะมากันจำนวนมากก็ไม่สามารถที่จะแวะมาได้ ในครั้งนี้เรามากันไม่กี่คนก็เลยแวะมาในระหว่างที่ เจ้าหน้าที่ห่มผ้าเลยก็ถือโอกาสฉันเพลกันซะก่อน แล้วพวกเราก็ทานอาหารกลางวันกันด้วยเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ตามประวัติท่าน พระธาตุดอยน้อยนะพระเจ้าก็เคย เสด็จมาประทานเส้นพระเกศา ไว้ณที่แห่งนี้ แล้วก็พระองค์ <coughs> ได้ทรง ฉันภัตตาหารเพลณสถานที่แห่งนี้เช่นกัน พวกเราก็มา ได้จังหวะเหมือนกัน จังหวะที่มาฉันอาหารเพลพอดี ก็ถือว่า โชคดี บริเวณนี้เนี่ยเจ้าอาวาสท่านก็สร้างเอาไว้เจริญรุ่งเรืองสวยงามมาก นี่ก็เป็น เป็นที่สรงน้ำพระบรมธาตุ ประเพณีปีหนึ่งก็จะมีงานประเพณีกันทีหนึ่ง สำหรับบนนี้เนี่ยถ้าเราจะดู ให้ดีเนี่ย จะมีทิวทัศน์จะมองเดี๋ยวจะมองเห็นแม่น้ำปิง เลี้ยว คดเคี้ยวอยู่เบื้องล่าง ต้องขออภัยด้วยไม่สามารถที่จะนำประวัติมาเล่า บรรยายให้ละเอียดได้ เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวเรียกว่านึกขึ้นได้ก็พูดกันไปบรรยายกันไปเพราะเวลาไม่น้อยแล้วเวลานี้ก็รู้สึกจะเหนื่อยพอสมควร นี่ก็อาศัยโต๊ะหรือคุณสนิทเนี่ยเป็นคนตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ถ่ายทำมากับตัวเองด้วย ช่วยเพื่อว่าเราพวกเราจะได้ได้เห็นภาพ ในการเดินทางซึ่งไม่ได้มีคณะมากมาย ร่วมเดินทางไปด้วยพวกเราก็จะได้เห็นภาพในการเดินทางเป็นคณะเล็กนี้ไปด้วย ก็อย่างที่กล่าวแล้วว่า สถานที่นี้เป็นที่สำคัญ เรียกว่าพระธาตุดอยน้อย พระแม่เจ้าจามเทวี ได้เคยมา บรรจุ พระบรมธาตุไว้สมัยก่อนในตำนานเรียกว่านี่เป็นยอดฉัตร เดิมนะองค์เดิมแล้วก็นำมารักษาเอาไว้ แล้วก็มีแผนที่จะทำยอดฉัตรใหม่ นะเป็นทองคำนะ คิดที่จะทำ นี่ก็เป็นวิหารพระแม่เจ้าจามเทวี ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่า ปัทวี ปัทวีเจดีย์หรือไงเนี่ยตามตามตำนานพระแม่เจ้าจามเทวี ตอนนี้หลังจากเก็บภาพในบริเวณวัดแล้วแล้วก็มาทำพิธีบวงสรวงกันหลังจากทานอาหารฉันอาหารกันเรียบร้อยแล้ว